สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนวันที่ 16 ถึง 30 กันยาเรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณมังกรกันนะคะมังกรเกิดตั้งแต่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์แม่ธาตุดินนะคะมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีเกิดเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณมังกรกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูในช่องนะคะอาจารย์ฝากช่องด้วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะ เรามาดูของคุณมังกรก่อนนะคะความรักที่มีประเด็นที่เป็นปัญหาเฉพาะคนที่มีประเด็นนะคะที่เป็นปัญหากันนะ คุณมังกรเกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์แม่ธาตุดินนะคะมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีเกิด เรามาดูมังกรกันหน่อย มังกรเป็นอย่างไรบ้างความรักของคุณมังกร 6 ไม้ King of Wands Queen of Swords 7 ไม้ แล้วก็ King of Swords ขึ้นทั้ง King of Wands ขึ้นทั้ง King of Swords ราชินีดาบก็มา ตั้งดาบใส่ใครคะคุณมังกร <laughs> คุณกะจะไปฟันใครเขาคะ <laughs> ก็ดูหน่อยนะคะคนรักของคุณมังกรเป็นอย่างไรกันบ้าง 8 ดาบค่ะ อึดอัดเหมือนกันนะเนี่ย King of Swords Emperor Eight of Pentacles Justice เรื่องราวของคนรัก อดีตของคุณและตัวของคุณเอง อดีตของคุณทั้งสองคนเป็นอย่างไรกันบ้าง The Hierophant 2 ไม้ Page of Wands 10 ไม้ Judgment เรื่องราวของคุณมังกรนะคะคุณมังกรบอกว่าไอ้ที่ผ่านมาฉันทำดีมากมาย <laughs> ฉันทำดีเยอะแยะมากมายแต่คุณไม่เห็นประโยชน์ไม่เห็นค่าไม่เห็นความดีของฉันเลย ตอนนี้ฉันตั้งดาบตั้งกำแพงพร้อมและมีอะไรปัญหาอะไรฉันพร้อมฟันพร้อมฉะนะคะมั่นอกมั่นใจในมุมของตัวเองมีความเข้มแข็งมากขึ้น จากที่แต่ก่อนยอมมาทุกอย่างตอนนี้นะคะเข้มแข็งมากขึ้นแล้วรู้สึกว่ายอมหักไม่ยอมงอเลยแหละนะคะอะไรไม่ดีไม่ดีฉันก็พร้อมตัดนะคะพร้อมตัดพร้อมจบเหนื่อยแล้วพอแล้วฉันดีมามากพอแล้ว <laughs> นะคะ ประมาณนั้นมันดีมาเยอะแล้วอะทำดีที่สุดแล้วอะทำดีมากขนาดนั้นเธอไม่เห็นความดีของฉันเลยนะคะ ฉันเหนื่อยแล้วฉันไม่เอาละฉันพร้อมแล้วถามว่ายังดีอยู่ไหมมังกรยังดีอยู่จ้ะยังดีอยู่ยังดูแลคนรักได้ดีอยู่นะคะยังดีเหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่าพร้อมค่ะเขาเรียกว่าตั้งกำแพงตั้งตัวตั้งจิตตัวเองพร้อมและถ้าอะไรจะเกิดก็เกิดอะไรจะเป็นก็เป็นเอาละวะอะไรจะเกิดก็เกิด <laughs> นะคะประมาณนั้น ทีนี้คนรักของคุณมังกร อาจจะมีเรื่องราวของความปุบปับทำอะไรปุ๊บปั๊บฉับพลันไม่ค่ะไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งท่าด้วยอีโก้แรง <laughs> มีอีโก้มีมาดมีฟอร์มในมุมของตัวเองเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับมีลูกน้องบริวารเป็นคนที่มีอีโก้มีตำแหน่งหน้าที่นะทำงานอยู่ในมุมที่ ตำแหน่งใหญ่โตพอสมควรเนาะในมุมของคนรักของคุณมังกร เป็นคนที่ถ้า จะทำอะไรค่อนข้างที่จะมีความเที่ยงตรงในมุมของตัวเองอยู่นะ นะคะทำอะไรก็มีความ มั่นอกมั่นใจพร้อมเหมือนกันในมุมของตัวเองพร้อมลุยพร้อมฟันพร้อมฉะเดินลุยหน้ามุ่งทุ่งมุ่งตรงต่อเป้าหมายนะคะพุ่งชน <laughs> เป้าหมายนะคะมีการทำอะไรแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันด้วยนะมีเรื่องราวของอะไรที่มันปุ๊บปั๊บฉับพลันเกิดขึ้นก็ได้นะในเรื่องราวของคนรักของคุณมังกรนะคะตอนนี้รู้สึกอึดอัดกับปัญหาที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นยังไงรู้ว่าตอนนี้อยู่ในมุมของความอึดอัดมากไม่รู้หรอกว่า อะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเป็นยังไงแต่ถ้ามันมีความปุ๊บปั๊บฉับพลันฉันก็พร้อมตั้งรับเหมือนกันแหละนะคะแต่ก็อึดอัดกับปัญหานี้พอสมควรแต่ให้ทำอะไรไหมก็ไม่ทำนะคะเขาเป็นคนชอบในเรื่องราวของความเที่ยงตรงอยู่นะทำอะไรถ้ามันไม่เที่ยงตรงรู้สึกไม่ดีเขาก็ไม่ชอบแหละเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากพอสมควรนะแต่มันก็จะมีความเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มกลุ้มกลิ่มในมุมของเขาแหละนะคะแต่ก็มีความรักครอบครัวมากๆนะคะถ้าครอบครัวฉัน มีปัญหาฉันก็ คือเหมือนกับว่าใครทำอะไรครอบครัวฉันไม่ได้ประมาณนั้นแหละนะคะถ้ามีใครเข้ามาทำให้ครอบครัวฉัน มีปัญหาฉันก็ไม่พอใจนะประมาณนั้นนะ ตัวของคนรักของคุณมังกรนะคะทีนี้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องราวของความไม่เสมอกันศีลไม่เสมอกันเอ่ยไลฟ์สไตล์ไม่เสมอกันเอ่ยหรือเรื่องราวของการใครคนใดคนหนึ่งที่ทำผิดศีลธรรมก็ได้นะมีเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นเป็นความรักที่เกิดขึ้นใหม่ในมุมของคนสองคนแล้วก็รู้สึกคิดถึงเขาคิดถึงคนคนหนึ่งที่อยู่ไกลไม่ได้อยู่ใกล้นะคะมีความรักเกิดขึ้นในมุมใหม่แล้วก็มีความคิดถึงเฝ้ามองส่องโซเชียลดูเขาอยู่เสมอนะคะแล้วก็ เรื่องราวของคุณสองคนก็รู้สึกมันหนักมันเหนื่อยมันท้อกับเรื่องราวของความรักที่รู้สึกว่าพูดคุยกันน้อยลงหรือการพูดคุยกันมันไม่ค่อยที่จะ ไม่ค่อยเข้าใจกันประมาณนั้นค่ะ พูดคุยกันไม่ค่อยเข้าใจกัน คุยกันน้อยลงนะคะ เล่นโซเชียลกันมากขึ้น มุมใครมุมมันประมาณนั้นนะคะ เกิดมีความรักใหม่เกิดขึ้นในมุมของคนใดคนหนึ่งหรือ ทั้งคู่ก็ได้ที่เกิดมีความรักใหม่อยู่ในมุมของตัวเอง แค่เป็นความรักเล็กๆ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะยิ่งใหญ่อะไรมากมาย เป็นความรักเล็กๆ แต่เล่นไปเล่นมามีความผูกพันนะในความรักของมุมของคนใดคนหนึ่งของ คุณมังกรหรือคนรักคุณมังกรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นั้น ฉะนั้นความรักแลดูว่ามันจะเป็นความรักของคุณสองคนจะยุ่งเหยิงพัวพันเพราะความรักใหม่เกิดขึ้นในมุมนั้นนะ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าคุณมังกรถ้าคุณพูดได้บอกได้คุณจะบอกคนรักของคุณว่าอะไร ขอดูหน่อยนะคะ พูดได้บอกได้ จะบอกคนรักว่า สามดาบ เฮ้ย <laughs> สามไม้ <laughs> สามไม้ค่ะสามไม้ไม่ใช่สามดาบเก้าเหรียญ King of a Knight of Wands The High Priestess 7เหรียญคุณมังกรพูดได้บอกได้จะบอกว่าหยุดเถอะไอ้ความรักที่เธอจับปลาสองมือ ความรักที่เธอมี ความรักให้กับคนคนหนึ่ง ที่ ฉันรู้ว่าเธอเฝ้ามองเฝ้าดูเฝ้าคิดถึงเฝ้ารักเขาอยู่ในมุมของเธอและเธอแอบไว้ในใจลึกๆของเธอเธอคิดว่าฉันไม่รู้หรอว่าเธอมีใครคนนั้นแอบซ่อนในความรู้สึกฉันดูมานานแล้วฉันเฝ้าดูเรื่องราวนี้มานานมากพอแล้ว และวันนี้ เธอก็ยังคิดถึงเขาอยู่เหมือนเดิมเธอยังไม่ได้หมดรักจากเขาเธอยังไม่ได้เลิกอยากที่จะติดต่อกับเขาเธอยังติดต่อเขาอยู่เหมือนเดิม นะคะเธอยังรักผู้หญิงคนนั้นเหมือนเดิมหรือเธอยังรักผู้ชายคนนั้นเหมือนเดิมก็ได้นะหญิงก็ได้ชายก็ได้ค่ะเธอยังรักคนคนนั้นเหมือนเดิมใช่ไหมเธอซ่อนแอบฉันเธอพยายามทำให้ฉันเห็นว่าเธอไม่ได้มีแล้วเธอเลิกแล้วแต่สุดท้ายเธอยังแอบคิดถึงเขา เธอยังต้องการที่จะมีเขาอยู่ในจุดนั้น เธอเลิกได้ไหมกับไอ้เรื่องราวตรงเนี้ยถ้าเธอไม่เลิก ฉันจะเลิกเองนะถ้าเธอไม่เลิกอ่ะความหมายของคุณมังกรพูดประมาณนั้นเนาะเพราะว่าแลดูคุณมังกรก็น่าจะวางเป้าหมายในมุมของคุณมังกรไว้เหมือนกันแหละถ้าความรักตรงนี้ไม่ดีฉันไปจริงนะอ่ะนะคะประมาณนั้นเลยเนาะบอกคนรักของคุณมังกรไว้นะคะทีนี้ขอดูคุณมังกรสิ ถ้าคุณพูดได้บอกได้คุณจะบอกว่าอะไร ขอดูหน่อยนะ พูดได้บอกได้จะบอกว่าสองดาบ สองถ้วย The Fool The World Queen of Wands ถ้าคนรักของคุณมังกรพูดได้บอกได้จะบอกว่า ฉันรู้ ว่าเธอ ต้องการที่จะเป็นอิสระเธอต้องการที่จะออกจากความรักของฉันใช่ไหม ความรักที่ฉันมีให้เธอฉันก็คิดว่าฉันรักเธอและฉันก็ทำทุกอย่างให้เธอเต็มที่หมดแล้ว หรือเธอต้องการไปมีใครใหม่ในมุมของเธอเธอต้องการเป็นอิสระใช่ไหม มีใครต้องการมีใครบอกเธอหรือมีใครบังคับ เธอหรือมีใคร ช่วยเหลือในเรื่องราวความคิดนั้นกับเธอ อาจจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายของเธอหรือเปล่าที่ต้องการให้เธอกับฉันเลิกกันทั้งๆที่เราสองคนก็รักกันทั้งๆที่ฉันก็รักเธอฉันทำทุกอย่างให้เธอเห็นว่าฉันก็รักเธอยอมที่จะตัดทุกอย่างออกจากเรื่องราวความรักของเราเหลือแค่เราสองคนตัดทุกอย่างออกแล้วเหลือแค่เราสองคนเธอยังไม่พอใจอีกหรือไง เธอต้องการที่จะไปหาความรักใหม่ของเธอหรอ บางคนนะคะอาจจะอยากออกไปต่างประเทศ อาจจะอยากไปหาความรักใหม่ที่ต่างประเทศก็ได้นะ <laughs> มันขึ้น the world the world คือเรื่องราวของความรักต่างชาตินะคะ เรื่องราวของการไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ เธอต้องการออกจากฉัน เธอต้องการไปเป็นอิสระเธอต้องการไปต่างประเทศหรอ หรือเธอต้องการไปที่อื่นที่มันมีความสุขในมุมของเธอหรอ เธออยากเจออะไรที่มันแปลกใหม่ในมุมของเธอที่เธอคิดว่าเป็นความสุขหรอทำไมเธอไม่อยู่กับฉันในเมื่อฉันพยายามทำดีให้เธอเห็น ความรักของฉันพยายามทำให้เธอเห็นว่านี่คือความรักของฉันที่ฉันมีให้ ถึงแม้ไอ้ความรู้สึกลึกๆในใจที่มันมีอยู่ ฉันก็ไม่ได้ว่าฉันจะไปหรือฉันจะเป็น แต่ฉันพยายามที่จะกลับมาเป็นความรักกับเธออยู่ตรงนี้ ฉันทำแล้วมันยังไม่ดีพออีกหรอ อันนี้มุมของคนรักของคุณมังกรบอกเนาะ คนรักของคุณมังกรก็กลัวคุณมังกรจะไปมีใหม่เหมือนกันละค่ะ กลัวคุณมังกรจะออกจากเขาไปมีความรักใหม่ เขาบอกเขาพยายามทำดีแล้วนะ พยายามกลับมาเป็นความรักที่ดีแล้ว แต่ว่าก็ยอมรับแหละว่าไอ้ความรักที่มันอยู่ในใจมันยังไม่หมดออกหมดหรอก ไอ้ที่เขามีใครสักคนอยู่ในใจเขาน่ะมันยังไม่หมด แต่เขาก็พยายามทำดีที่สุดในมุมนั้นให้เธอเห็นแล้วประมาณนั้นนะคะ ยอมตัดทุกอย่างออกแล้ว แต่แลดูว่าคุณมังกรไม่เชื่อใจเขา เขาว่าแบบนั้นนะคะ อ่ะขอดูหน่อยนะ ว่า เรื่องราวของคุณสองคนจะเป็นยังไงต่อไปในวันข้างหน้า เรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร Queen of Cup 10 ถ้วย Page of Pentacles The Empress The Magician เขาบอกว่า อนาคตของคุณทั้งคู่ มันไม่ได้เลิกกันหรอกค่ะ คุณสองคนเป็นครอบครัว แม้ความรักมันจะเป็นความคิดต่างๆนานานะคะ คุณมังกรอาจจะคิดเยอะก็ได้เพราะมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีเกิดเนาะ อาจจะมีความคิดความเครียดเรื่องราวต่างๆคิดแล้วก็เครียดเครียดแล้วก็อึดอัดอยู่ในมุมของตัวเองอยู่เสมอ จึงทำให้รู้สึกว่า ครอบครัวมีปัญหา เขาทำดียังไงก็ยังเก็บเรื่องราวต่างๆไว้ในใจแล้วก็มาคิดอยู่ในมุมของตัวเองนะคะฉะนั้นคุณสองคนไม่ได้เลิกกันนะอาจารย์ว่าไม่ได้เลิกกันหรอกถึงแม้เลิกก็จะได้กลับมาหากันอยู่ดีนะคะเพราะว่าคุณสองคนเป็นครอบครัวนะคะรักกัน ก็ เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่นั่นแหละเนาะอาจารย์ว่าคงจะไม่ได้ไปไหนกันไอ้ก็วนกลับมาหากันอยู่ดีนั่นแหละนะคะถ้าอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้เลิกกันหรอกแค่ความระหองระแหงกันเท่านั้นแต่ถ้าคุณสองคนเปิดใจคุยกันนะคะว่าถ้าคุณธนูถ้าคุณมังกรขออภัยด้วยความที่เพิ่งจะดูของธนูจบ <laughs> นะคะก็เลยหลง ถ้าคุณมังกรกับคนรักของคุณสองคนนะคะพูดคุยกันนะคะพูดคุยกันเคลียร์เรื่องราวต่างๆด้วยกันมันมีเหตุอะไรที่ทำให้ต้องเป็นแบบนั้นถ้าเคลียร์กันแล้วอาจารย์ว่ายังไงก็ไม่ได้เลิกกันหรอกค่ะเพราะคุณสองคนรักกันนะคะสู้ฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันขนาดนั้นไม่ได้เลิกกันหรอกค่ะแต่แค่เข้าใจกันผิดแล้วก็คิดมากเท่านั้นเองนะคะในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนาะ อันนี้เรื่องราวของความรักของโดยรวมนะคะของมังกรนะไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหาอาจารย์นะจ๊ะได้ที่เบอร์โทร 0884531019 แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะ 0884531019 ค่ะ ถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาหรือคนรักเริ่มมีความระหองระแหงออกไปทางอื่นก็ ให้อาจารย์ดึงรักให้ได้นะคะให้อาจารย์ผูกจิตให้เขากลับมาเป็นความรักระหว่างเราเป็นครอบครัวของเรานะคะไม่ต้องงอแงไปทางอื่นก็ได้นะทักมาหาอาจารย์ได้นะคะแต่ทุกคนต้องดูดวงส่วนตัวก่อนนะเพราะว่าอาจารย์จะได้รู้พื้นฐานความรักของคุณว่าความรักของคุณเป็นแบบไหนช่วยได้อาจารย์บอกช่วยได้ช่วยไม่ได้อาจารย์บอกช่วยไม่ได้นะคะทุกคนต้องดูดวงส่วนตัวก่อนนะถ้าจะให้อาจารย์ช่วยดึงความรักให้นะคะ แล้วก็ อาจารย์ดูดวงนะคะค่าครูโปรโมชั่นกลางวัน299 บาท 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นช่วงโปรโมชั่นกลางวันส่วนตั้งแต่ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะอาจารย์เป็นค่าครูปกติเนาะ599 บาทเป็นค่าครูปกติช่วงคิวกลางคืนนะคะ แล้วก็อาจารย์ดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระนะถ้าใครต้องการให้ ต้องการปรึกษาต้องการรู้เรื่องราวก็ทักมาหาอาจารย์ได้นะคะถามคิวได้เนาะแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์เป็นเพื่อนในช่องให้กับอาจารย์ขอบคุณมากๆจากใจเลยนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ